สายสมอนขอโทษคนไทยแล้วนะคะ กรณีที่พาดพิงมวยไทยว่าเป็นอของปลอมนะเป็นของเลียนแบบนะ เป็น ได้มวยเป็นมวยเลียนแบบมวยคัดลอกแบบมาจากคุณคแมที่เคยให้สัมภาษณ์ไว้นะคะล่าสุดนะนายสายสมอน ไชยะสอนเนี่ยประธานมวยลาวเนี่ยได้ทำคลิปออกมาชี้แจงแล้วก็มาขอโทษ ประชาชนคนไทยและก็สมาคมมวยไทยนะคะ ในกรณีที่ได้พูดถึงไปนะคะ แต่คนไทยรู้สึกยังไงนะคะก่อนอื่นนะเราก็ไปฟังคำให้อ่า อ่าไปดูคลิปอะว่างั้นเถอะดูคลิปวิดีโอแต่อาจจะไม่ให้ดูจนจบอาจจะให้ได้ยินแต่เสียงแล้วก็ภาพนิ่งเพราะเดี๋ยวมันจะ เหมือนกับว่าเป็นคอนเทนต์ที่ซ้ำกันนะ Facebook YouTube มันก็จะปรับเป็น เหลืองอะไรอย่างนี้นะคะก็เลยให้ดูแค่ภาพนิ่งแล้วก็ให้ฟังเสียงสายสมอนเอานะคะ ก็ก่อนดูคลิปนี้ก็อย่าลืมนะกดแชร์กดไลค์กด subscribe กดติดตามก็อย่าลืมกดกระดิ่งให้กับคุณป้าด้วยนะเพื่อจะได้ไม่พลาดคลิปและก็ได้เป็นกำลังใจในการทำคลิปนะได้เป็นกำลังใจในการต่อสู้ฟาดฟันเมื่อเขมรมันเข้ามาด่าคุณป้านะคะก็ขอบพระคุณแล้วค่ะคุณผู้ชมทุกคนที่ช่วยคุณป้านะต่อสู้ฟาดฟันกับเขมรคุณป้าขอบพระคุณแล้วก็ซาบซึ้งใจเป็นอย่างมากเดี๋ยวเราไปดูอ่า คลิปของนายสายสมอนกันนะคะ
สบายดีข้าพเจ้า ในนาม ประธานสหพันธ์มวยลาวแห่งชาติ ขออนุญาตชี้แจงคำเห็นที่ข้าพเจ้าได้กล่าวในพิธีแถลงข่าว เกี่ยวกับกีฬามวยคนขแมในซีเกมครั้งที่สามสิบสอง ปี สองพันยี่สิบสาม ที่ประเทศราชอาณาจักรกัมพูชาเป็นเจ้าภาพ ในครั้งวันที่ สิบสี่เดือนสองดังต่อไปนี้ ภายหลังที่ข้าพเจ้าได้ออกแถลงข่าวโดยผ่านสื่อเฟซบุ๊กส่วนตัวเห็นว่าตัวเองได้กล่าวแสดงความรู้สึกออกมาในทางที่บ่สมควรเป็นอย่างยิ่งในมื้อนั้น ข้าพเจ้ารู้สึก สำนึกผิดและรู้สึกเสียใจต่อเหตุการณ์ดังกล่าวที่เกิดขึ้น โดยได้ใช้คำเว้าแบบตรงไปตรงมาหลายอย่าง แบบบ่เหมาะสมตามอารมณ์จิตของตัวเอง ในเวลานั้น ซึ่งเป็นเหตุให้พวก ให้มีหางเสียงทางลบจากหลายภาคส่วนทางภายในต่างประเทศ ข้าพเจ้ายอมว่าเป็นเรื่องที่บ่เหมาะสม ที่ที่จะเว้า ข้าพเจ้าในนามผู้แถลงข่าวเกี่ยวกับเหตุการณ์นั้น ขอแสดงความรับผิดชอบส่วนตัวแต่เพียงผู้เดียว และข้าพเจ้าขอโทษมายังสหพันธ์มวยไทยนานาชาติ สื่อของราชอาณาจักรไทยประชาชนลาวและประชาชนไทยและภาคส่วนที่เกี่ยวข้องต่อเหตุการณ์ที่บ่พึงปรารถนาในครั้งนี้ และขอน้อมรับความรับผิดชอบเกี่ยวกับเรื่องที่ลงไป ย้อนความรู้เท่าบ่ถึงการ การพิจารณาข้อมูลอย่างถี่ถ้วนก็ได้สัมภาษณ์และขาดการปรึกษาหารือกับการจัดตั้งที่เกี่ยวข้องก็ได้สัมภาษณ์ ສ່ວນຂ້າພະເຈົ້າໃນການໃຫ້ສຳພາດຄັ້ງນີ້ ຂ້າພະເຈົ້າຂໍຖືເປັນບົດຮຽນອັນແສນລ້ຳຄ່າແກ່ຕົວເອງ ແລະຂໍປະຕິຍານວ່າຕົວເອງຈະບໍ່ໃຫ້ເກີດມີເຫດການດັ່ງນີ້ເກີດຂຶ້ນໃນອະນາຄົດຢ່າງເດັດຂາດ ຂ້າພະເຈົ້າຫວັງຍິ່ງວ່າທຸກຄົນແລະສັງຄົມຄົງຈະໃຫ້ອະໄພແລະໃຫ້ໂອກາດແກ່ຂ້າພະເຈົ້າດ້ວຍ ຂໍສະແດງຄວາມເສຍໃຈແລະຂໍໂທດມາຍັງທຸກຄົນແລະພາກສ່ວນທີ່ກ່ຽວຂ້ອງມາ ນະ ທີ່ນີ້ດ້ວຍຂອບໃຈ
ดูเหมือนว่าเนี่ยที่ให้ดูไปเนี่ยมันเหมือนว่าเขาอะท่องสคริปต์มาไม่ได้มีความจริงใจในการขอโทษคนไทยอันนี้เอาความรู้สึกส่วนตัวของคุณป้าก่อนส่วนตัวนะ เมื่อได้ดูคลิปนี้รู้สึกยังไงนะ ให้อภัยสายสมรไหม อันนี้ความรู้สึกส่วนตัวของคุณป้านะไม่ให้อภัยสายสมรร้อยเปอร์เซ็นต์นะ ไม่ให้อภัยร้อยเปอร์เซ็นต์หนึ่งมันนานเกินไปสายสมรเธอพูดมากี่เดือนร่วมสองสามเดือนแล้วมั้ง ที่พูดว่าร้ายมวยไทยเนี่ยมีข่าวออกมาตลอดแล้วว่าจะมาขอโทษอ่า รัฐมนตรีกีฬาลาวจะให้สายสมรขอโทษนี่ก็รอรอฟังคำขอโทษจากสายสมรมามันนานเกินไปสายสมรนานเกินไปแล้วการกระทำการขอโทษครั้งนี้ของสายสมรก็ผ่านการอ่านสคริปต์อ่านโพยมานะดูแววตาก็รู้ลอยอยู่บนฟ้าเพราะว่าสายสมรมัวแต่อ่านคำขอโทษมันไม่ได้เป็นคำขอโทษมาจากใจสายสมรเองเข้าใจไหมคะอันนี้ความรู้สึกส่วนตัวของคุณป้า ไม่ให้อภัยสายสมรร้อยเปอร์เซ็นต์ ส่วนคุณผู้ชมล่ะ ให้อภัยหรือไม่ให้อภัยคุณผู้ชมที่ชมช่องคุณป้านะคอมเมนต์ไว้พูดคุยกันให้อภัยสายสมรหรือไม่ให้หรือให้ให้กี่เปอร์เซ็นต์หรือไม่ให้ไม่ให้กี่เปอร์เซ็นต์อ่ะเราพูดกันมาตรงๆเลยนะคะเดี๋ยวเดี๋ยวคุณป้าก็จะได้เข้าไปอ่านทุกคอมเมนต์นะคะอ่านทุกคอมเมนต์แต่อาจจะไม่ได้ตอบทุกคอมเมนต์นะเพราะว่า เวลามันน้อยนะคะคุณผู้ชมก็รักทุกๆคอมเมนต์กดหัวใจนั่นหมายถึงว่าคุณป้าเห็นแล้วคุณป้าทั้งกดไลค์กดหัวใจให้ก็ขอบพระคุณคอมเมนต์ดีๆและขอบพระคุณที่ได้เข้ามารับชมรับฟังแล้วก็คอมเมนต์พูดคุยกัน ทีนี้เราไปฟังนะความเห็นของ คนไทยคนอื่นๆอ่ะในเพจของอาเซียนมองไทยนี่แหละเนาะไปดูกันว่าเขารู้สึกยังไงเขาให้อภัยไหมเหมือนคุณป้าไหมนะความรู้สึกและการให้อภัยเนี่ยมันวัดกันไม่ได้นะความโกรธเคืองความขุ่นเคืองเนี่ย มันวัดกันไม่ได้คนเราอาจจะขุ่นเคืองมากขุ่นเคืองน้อยให้อภัยง่ายให้อภัยยากเนี่ยมันก็แล้วแต่มันเป็นเรื่องของปัจเจกเราจะไม่ว่ากันว่าอู้เธอคิดผิดฉันคิดถูกโลกของเรามันอยู่ด้วยความหลากหลายมันจะให้การคิดเหมือนกันทุกคนมันเป็นไปไม่ได้ก็อันนี้ก็คือเอามาอ่านให้ฟังว่าคนอื่นเขาคิดยังไงเราคิดยังไงมันก็เป็นสิทธิ์ของเราเขาคิดยังไงมันก็เป็นสิทธิ์ของเขาไม่มีใครผิดใครถูกนะคะคุณผู้ชมเดี๋ยวไปดูคอมเมนต์กันค่ะ ก็ คอมเมนต์แรกนะ เขาก็พูดว่าตอนพูดนะเนี่ยอ่านอ่านอ่านอยู่ในเพจเขานะ ตอนพูดพูดในฐานะประธานมวยแต่ตอนขอโทษขอโทษผ่าน เฟซบุ๊ก ส่วนตัวประเทศชาติเสียหายประชาชนได้รับผลกระทบเดือดร้อนแสดงรับเก็บความรับผิดชอบออกมาก่อนไม่ใช่แค่คำขอโทษและเวลามันผ่านมานานมากแล้วเพิ่งจะมาสำนึกอะไรกันเอออันนี้คิดคล้ายๆคุณป้านะมันผ่านมานานแล้ว จนคนไทยลืม ลืมแล้วลืมสายสมอน ลืม ประชาชนคนลาวลืมความน่ารักของคนลาวลืม ความสวยงามของคนลาวที่อยากจะไปเที่ยวที่อยากจะไปดูป้าก็ตั้งปณิธานไว้กำลังดูรถบ้านอยู่ว่าจะเออถ้ามีรถบ้านน่ะ ก็จะ ข้ามไปกำลังหาข้อมูลเกี่ยวกับรถบ้านทำไมต้องมีรถบ้านเพราะว่าคุณป้าไม่สะดวกนอนโรงแรมเพราะคุณป้ามีคนป่วยนะคะก็เลยต้องดูรถบ้านไว้แต่ทีนี้ น่าจะไม่อยากจะไปลาวแล้วอืม คนนี้ก็บอกว่า อ่าคนไทยไม่มีการโกรธเกลียดชังคนลาวหรือคนกัมพูชาเหมือนคนลาวคนกัมพูชาหรือคนไทยทุกคนทุกพวกเขาก็ไม่ชอบให้ใครมาดูถูกเหยียดหยามประเทศดินแดนที่ตนเองและบรรพบุรุษเกิดอยู่อาศัยมีแต่ผู้นำคนไม่กี่คนที่ไม่เคารพตัวเองไม่เคารพคนอื่นเท่านั้นยังกล้าพูดดูหมิ่นวัฒนธรรมของประเทศอื่นด้วยเป็นต้นเหตุของการยุยงให้ประชาชนสับสนเกิดความคิดแตกแยกต่างหากเออเอออันนี้ก็ยาวไปไม่อ่านละพอนะคะ อ่าคนนี้บอกว่าแก้วที่มันแตกไปแล้ว นะ กลับมารวมกันไม่ได้นะเวลานี้ก็ผ่านมานานเพิ่งออกมาขอโทษมันแสดงถึงความไม่จริงใจ ตอนด่าตั้งโต๊ะเออมีธงชาติตัวติดด้านหลังตอนขอโทษถ่ายด้วยมือถือมาขอโทษบอกได้คำเดียว what the fuck มากๆนะคนนี้พูดนะเออจริงนะตอนโจมตีมวยไทยโอ้โหตั้งโต๊ะแถลงข่าวใหญ่โตมาในมีธงชาติลาวสนับสนุนเป็นพรูฟอืม พอมาตอนขอโทษออกมาขอโทษแบบหงอยๆแบบคนเดียวแบบโอ้โหได้ผ่าน เฟซบุ๊ก ส่วนตัวทำไมไม่แถลงในนามประธานมวยลาวในนามสภาพันธ์กีฬาลาวในนามกระทรวงกีฬาลาวไปเลยรัฐมนตรีคุณมีไหมนายกคุณมีไหมสายสมอนหมาเหรอตั้งคุณมาเป็นประธาน มวยลาวเนี่ยคุณได้ตำแหน่งมาแบบไหนหมาตั้งมาให้เหรอบ้านคุณมีไหมรัฐมนตรีว่าการกระทรวงกีฬาเนี่ยฮะ ทำไมไม่ออกมา take action อะไรเลยหรือไม่ได้สนใจไม่ได้สนใจก็ไม่ต้องมาออกมาขอโทษหรอกเพราะว่าคนไทยเขาก็ไม่ได้คิดจะไอ้นี่อยู่แล้วไม่ได้คิดจะคำขอโทษที่แบบว่าออกมาจากเหมือน ผายลมอ่ะพูดง่ายๆนะอันนี้ความส่วนรู้สึกส่วนตัวของคุณป้านะ คนนี้ก็บอกว่าให้อภัยครับลาวไทยพี่น้องกันผู้ใหญ่กล้าออกมาพูดแบบนี้สมเป็นผู้ใหญ่ครับอืมอันนี้ก็เขาก็ ให้อภัยได้ก็เรื่องส่วนตัวของเขาอีกแหละนะคะเป็นความคิดส่วนตัวของเขาเราก็ไปว่าเขาไม่ได้นะ ท่านเป็นประธานมวยลาวนะครับเท่ากับเป็นตัวแทนปากเสียงของมวยลาวคำพูดของท่านคือตัวแทนของมวยลาวทั้งหมด ตอนว่าร้ายเนี่ยมันอยู่ในตัวแทนของมวยลาวแหละตอนขอโทษเนี่ยมันมาขอโทษส่วนตัว ใช่ไหมคนนี้บอกไม่ยกโทษให้ค่ะอืมใช่เนาะไม่ยกโทษให้ร้อยเปอร์เซ็นต์เลยนะ คนนี้บอกว่า ไม่ลำบากคงไม่ออกมาขอโทษคือไม่ได้มีความสำนึกผิดอะไรช้าไปแล้วนะนอกจากประธานคนนี้ประชาชนหลาย ลาวหลายคนก็ออกมาทำคลิปด่าประเทศไทยคนไทยเคมอีสานเคมพระแก้วคือมันไม่ใช่คนคนเดียวคือเนื้อแท้ของคนลาวเลยล่ะที่เผยออกมาเราคงยากให้อภัยแต่คงเผื่อแผ่ให้บ้างด้วยมนุษยธรรมตามสมควรแก่โอกาสในฐานะคนที่อยู่ติดกันแต่ไม่ใช่เพื่อนฝูงพี่น้องเออคนนี้ก็พูดไป เออแต่ถ้าป้านะ ขี้ก็ไม่ให้ กินค่ะนะบอกตรงๆเลยสำหรับสายสมอนคนนี้นะอืม คนนี้บอกว่าท่านมาแบบไม่จริงใจผ่านมาเป็นเดือนแล้วเพิ่งมาขอโทษคนไทยให้อภัยคนลาวที่รักคนไทยรักประเทศไทยแต่ไม่ให้อภัยท่านประธานมวยลาวจำไว้มันเป็นเรื่องระหว่างไทยกับกัมพูชาส่วนประเทศอื่นไม่เกี่ยวอย่ามาแสมาเผือกระวังจะโดนทัวร์ลงเกียนคีย์บอร์ดไทยก็ไม่แพ้ชาติใดในโลกนะอืม คนนี้ก็บอกว่าอ่านสคริปต์ไม่จริงใจที่ตอนพูดครั้งก่อนพูดคล่องเชียวเอาจริงๆไทยเราก็ญาติพี่น้องแต่ครั้งนี้การที่คุณพูดมันทำให้ญาติพี่น้องมีสิ่งคาใจต่อกันถึงจะไม่ทำร้ายกันก็ไม่ยุ่งกันเสียดายประเทศลาวที่มีผู้คนและที่ท่องเที่ยวที่ดีและสวยงามมากอืม คนนี้บอกว่า มาถ่ายคลิปอ่านโพยกระดานชัดเจนแบบนี้ความจริงใจอยู่ตรงไหนก็แค่มาอ่านอ่านให้จบๆไปแค่นั้นตอนโจมตีไทยบิดเบือนมาน่ะมันหนักอยู่นะเออนี่คนนี้นะคะอืมก็พูดคำนองเดียวกัน คนนี้อ่ะอีกคอมเมนต์หนึ่งนะสุดท้ายเดี๋ยวคลิปมันจะยาวเกินไปพูดไม่มองหน้าตากรอกไปมาไม่มีความจริงใจเชื่อถือไม่ได้เอาละในเมื่อมายอมขอโทษคนไทยให้อภัยก็ได้คนไทยจิตใจดีอยู่แล้วเรายกโทษให้กันละละกันนะแต่เราจำบทเรียนและจะไม่ลืมเด็ดขาดจากคนไทยเราเจ็บแล้วจำเสมอจำไว้ต่อจากนี้ทางใครทางมันนะลุงอโหสิกรรมให้ละแต่ไม่ขอยุ่งเกี่ยวนะจำไว้สายเลือดไทยมันแรงนะรักแรงเกลียดแรงใช่ค่ะคนไทย อืม เจ็บแล้วจำนะคะไทยแท้เนี่ยรักแรงเกลียดแรงนะดีมาดีกลับร้ายมาร้ายกลับสิบเท่า นี่แหละคือคนไทยแท้นิสัยคนไทยแท้นะจริงใจจริงจังเอาจริงเอาจังทุกเรื่องแล้วก็ไม่เคยแพ้ชาติใดในโลกในอาเซียนในโลกเลยว่างั้นเถอะมึงก็รู้ไว้เถอะว่าพวกกูแน่ไม่แน่พวกกูก็ไม่เคยเป็นอาณานิคมของชาติตะวันตกก็แล้วกันเอาแค่เนี้ยพวกกูก็มีความภูมิพอพอใจมากกว่า เขมรแล้วก็แล้วกันนะไม่อยากจะพูดว่าลาวเดี๋ยวมันสะเทือนใจพี่น้องคนลาวที่ ดีๆกันอยู่แต่ขอให้รู้เถอะคนลาวถ้าใครถ้าใครจะมีปัญหากับคนลาวนะก็เพราะเป็นเพราะผู้นำของพวกคุณนะพวกคุณก็จะยอมจมอยู่กับผู้นำ เสงเครงแบบเนี้ยกดขี่ข่มเหงพวกคุณนะประเทศลาวนะธรรมชาติสวยงามแร่ อ่าแร่อัญมณีพื้นดินใต้พิภพมีสิ่งสมบัติล้ำค่าแต่ยอมให้คนไม่กี่ตระกูลกอบโกยโกงกินและพวกคุณอยู่ในสถานการณ์ลำบากพวกคุณก็ไม่คิดสู้ก็อยู่อย่างนี้ต่อไปนะ อ่าก็สำหรับคลิป สายสมอนเนี่ยก็สายสมอนเนี่ยก็จะจบลงเพียงเท่านี้ส่วนคุณผู้ชมคิดเห็นเช่นไรเป็นประการใดก็คอมเมนต์พูดคุยไว้เนื้อสิ่งอินใดขอบพระคุณทุกคนที่รับชมจนจบคลิปนะแล้วก็ฝากกดติดตามกดแชร์กดไลค์ให้กับคุณป้าด้วยเพราะว่าหนึ่งการติดตามของคุณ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 นั้นอ่ะ มันมีความหมายกับป้ามากในการที่จะต้องมาทนเขมรด่าเช้าเย็นกลางค่ำกลางคืนคุณป้าก็ต้องโดนมาส่งข้อความมาด่านะคะแต่คุณป้าก็ถามว่าท้อไหมก็ไม่ท้อเพราะว่ามีคุณคุณที่รักของคุณป้าคอยให้กำลังใจคอย support คุณป้าทุกๆคนป้ารักทุกคนนะคะสำหรับวันนี้จากลากันไปก่อนแล้วพบกันใหม่นะคะสวัสดีค่ะ